เรื่องราวต่อไปพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดลพบุรีกันค่ะ
ละโว
ใช่แล้วเมืองละโวนะคะ ข่าวดีสำหรับเมืองละโวคุณผู้ชม จังหวัดลพบุรีนะคะ เปิดสำนักงานขนส่งจังหวัดเป็นแห่งที่ 2 แล้วค่ะ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรีแห่งที่ 2 นะคะ อยู่ที่ตำบลโคกตูมค่ะอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีนะคะ ทางด้านของนายประยูนสิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดสำนักงานขนส่งจังหวัดแห่งที่ 2 โดยมีทางด้านของท่านขนส่งจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ในการนี้นะคะ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีนะคะ เข้าร่วมพิธีด้วยสำนักงานขนส่งลพบุรีเดิมค่ะ มีสภาพที่แออัดนะคะ ประชาชนมาติดต่อราชการได้ไม่สะดวกสำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรีจึงได้จัดสรรงบประมาณนะคะ แล้วก็สร้างสำนักงานขนส่งลพบุรีแห่งที่ 2 ขึ้นค่ะ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 25 ไร่
โอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการขยายเนี่ยก็เพื่อให้มีความพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชน ลดความแออัดจากสถานที่ที่ให้บริการของภาครัฐนั่นเองครับก็จะเริ่มเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปีหน้า 2 มกราคม
ค่ะ
2568 เป็นต้นไปในส่วนของฝ่ายตรวจสภาพรถฝ่ายทะเบียนรถยังให้บริการอยู่อย่างที่เดิมนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่ 036771108 นั่นเอง